ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ อ่า พอดีผมไปลง Windows เครื่องนี้นะครับผม ลง Windows ใหม่เครื่องนี้ล้าง Format นะครับ อ่า ผ่านหน้าตาโปรแกรมของระบบแผ่น Windows นะครับผม แล้วประเด็นคือ อ่า เรายังสามารถที่จะกู้ข้อมูลกลับมาได้นะครับ ถ้าลงใหม่แล้วยังมีข้อมูลที่ Drive C อยู่นะครับ อันนี้คือประสบการณ์ตรง ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าเดสก์ท็อปอีกเครื่องหนึ่งนะครับผม อ่า ซึ่งผมก็หาวิธีมาจนเจอนะครับ อ่า ตอนนี้ก็กำลังกู้ข้อมูลนะครับผม ซึ่งวิธีการทำเดี๋ยวผมก็จะ อ่า มาเสนอทีหลังนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังกู้ออกมานะครับ ซึ่งหลายคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับผม ถ้าลง Windows ใหม่แล้วไม่สามารถที่จะกู้คืนกลับมาได้ ปรากฏว่าผมล้างแล้ว Format นะครับผม ล้างเครื่องแบบหายเกลี้ยงเลยนะครับ ปรากฏว่าใช้โปรแกรมตัวนี้แล้วสามารถกู้คืนมาได้ ซึ่งจงดีใจไว้เลยนะครับผม สามารถกู้ได้อยู่นะครับ ก็เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม อยู่ทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับ เห็นทั้งหมด จากคลิปเมื่อกี้นะครับผมก็เป็นคลิปที่บอกว่าถ้าเรา Format Hard Disk ไปเนี่ย เราสามารถกู้ข้อมูลได้นะครับผม ทั้งที่เราลง Windows ทับตัวใหม่ไปแล้วนะครับ ก็มากู้กันนะครับผมด้วยโปรแกรม Partition Guru นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นการมาบอกวิธีติดตั้งและวิธีใช้งานนะครับ ก็มาดูกันเลย กดดาวน์โหลดนะครับผม ก็รอสักครู่นะครับ ก็คือไม่กี่ขั้นตอนนะครับผมทำตามที่ผมทำนะครับ แค่นี้เองกดติ๊กถูกออกนะครับผม เสร็จสิ้นนะฮะ แล้วก็ Copy นะครับผม Crack นะครับ จะมี หกสิบสี่ บิตกับ สามสิบสอง บิตนะครับผมตาม Windows นะครับ ก๊อปให้หมดนะฮะ นี่นะฮะ โอเค แล้วก็คลิกขวานะครับผม Property นะครับ Open Local File นะครับ ขออภัยครับผม Open Open Location File นะครับ กด Paste นะฮะ กดตรงนี้นะครับผม เพื่อให้แทนที่กันนะฮะ กด Continue นะฮะ โอเค ได้แล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปดูหน้าตาเขาก็จะมีอลังการงานสร้างที่ลึกกึกกือหน่อยนะฮะ อ่า ก็จะเห็นว่า อ่า มี Drive C นะครับผม แล้วก็ Drive D นะครับ นี่เห็นไหม เราจะมากู้ Drive C กันนะฮะ กู้อะไรดีเอ่ย นี่นะฮะ ลองกด Recovery นะครับผม เลือกไฟล์ ถ้าต้องการ เลือกไฟล์เฉพาะนะครับผมก็ ให้เลือกตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ถ้าต้องการรูปก็มากู้ที่รูปนะครับผม กดตกลงนะฮะ กด start นะครับผม คราวนี้นะครับผม เขาก็จะทำการนะครับ สแกนหาทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้อาจจะใช้เวลานานนะครับผม อาจจะใช้เวลานาน เมื่อได้ได้แล้วนะครับผมก็จะได้หน้าตาเหมือนตอนแรกที่ผมทำนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะฮะ อ่า ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่า ก็จะเห็นว่า partition เนี่ย อ่า ด้านล่างเนี่ย ก็จะมีให้เลือกนะครับผมว่าเขาอยู่โฟลเดอร์ไหนนะฮะ นี่นะฮะผม Recognize นะครับผม เนี่ยนะครับ ให้เลือกหานะครับผมว่าเป็นโฟลเดอร์ไหนนะฮะ สามารถ Copy ได้ทั้งโฟลเดอร์เลยทีเดียว นี่นะฮะ ก็เลือกเลือกหาดูนะครับ ด้านล่างนะครับผมเมื่อเขาทำการสแกนหาเสร็จนะฮะ นี่เขาก็ มาครบหมดเลย ให้ทำการ คลิกขวาแล้วกด Copy to นะครับผมก็ เลือกไดรฟ์ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ไดรฟ์ที่กู้มานะครับผมแล้วก็ทำการวางเสีย แค่นี้เองนะฮะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับผม ก็ลองไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ อาจจะดูงงๆนะครับผมที่ผมพูดก็ เพราะว่าผมอาจจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ เพราะว่า วันนี้ก็ยุ่งหนักนะครับ สวัสดีครับ